สวัสดีครับทุกท่านก่อนอื่นต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศที่ ผมไม่คุ้นเคยนัก นะครับ ปกติ โดยงานประจำของผมก็คือการคุยกับเด็กๆนะครับคุยกับนักศึกษานะครับหรือไม่ก็คุยกับพี่น้องผู้ใช้แรงงานนะครับ สองกลุ่มนี้ก็มักจะเป็นกลุ่มที่ได้เสียงของผม สะท้อนให้กลุ่มอื่นๆได้ยิน นะครับวันนี้ผมจะ เริ่มต้น ต่อจากที่ท่านอาจารย์ศิโรตม์ได้พูดถึงว่าสังคมไทย กำลังเจอกับวิกฤตบางอย่างและวิกฤตตัวนั้นคือวิกฤตความเชื่อมั่นต่อสถาบันและความเป็นไปของสังคม เมื่อเช้านี้นี่เองครับ ผมสอนวิชาขบวนการเคลื่อนไหวทางการเมือง อย่างที่หลายท่านทราบครับ วิชานี้ ผมเปิดแล้วก็สอนมา10 ปีแล้ว เป็นวิชาที่ ไม่เป็นที่นิยมในช่วง10 ปีก่อน นะครับไม่เป็นที่นิยมเลย เหตุผลหลักคือมันเป็นวิชาที่ไม่สามารถเอาไปใช้ทำมาหากินได้ ไม่น่าจะเป็นวิชาที่เป็นประโยชน์ต่อใบสมัครงาน นักศึกษาคนหนึ่งเคยให้เหตุผลกับผมไว้ แต่ว่าในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมาครับวิชานี้กลับเป็นวิชาที่ได้รับความนิยมมาก นะครับได้รับความนิยมมากขึ้นเป็นวิชาเลือกไม่ได้บังคับให้มาลง ผมถามนักศึกษาว่า10 ปีผ่านไป ข้อเท็จจริงของวิชานี้มันไม่ได้เปลี่ยนแปลง มันยังคงเป็นวิชาที่พวกคุณเอาไปทำมาหากินไม่ได้ มันยังคงเป็นวิชาที่ไม่น่าจะมีประโยชน์ต่อใบสมัครงานของพวกคุณ ทำไมยังเป็นที่นิยมกับคนรุ่นใหม่ มากขึ้นมากขึ้น มีนักศึกษาคนหนึ่งตอบผมกลับมาด้วยคำอธิบายที่เรียบง่ายว่า เขาค้นพบว่า เขาไม่สามารถเอาตัวรอดในโลกใบนี้คนเดียวได้ เขาไม่สามารถเพียงแค่ตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานมีเงินเดือนเยอะและมีชีวิตที่ดีได้ เขาไม่สามารถทำแบบนั้นได้ เขามาเลือกเรียนวิชานี้เพราะเขาเชื่อว่า ถ้าเราจะสามารถสร้างสังคมใหม่ขึ้นมาได้ เราต้องช่วยกัน เราสู้คนเดียวไม่ได้ ปัจเจกชนอาจจะพ่ายแพ้ปัจเจกชนอาจจะอ่อนแอปัจเจกชนอาจจะทรยศปัจเจกชนอาจจะหักหลังแต่อุดมการณ์ไม่ อุดมการณ์ไม่สามารถทรยศอุดมการณ์ไม่สามารถที่จะหักหลังต่อผู้คนได้เราอาจจะไม่สามารถกอดจูบหรือสัมพันธ์กับอุดมการณ์ได้ แต่อุดมการณ์คือสิ่งที่เที่ยงตรง แต่ว่าเช้าวันนี้ครับ 9:30 น.ผมมาถึงมหาวิทยาลัย ผมเปิดประตูเข้าไป ภาพนักศึกษาที่ผมเห็นเหมือนกับภาพพรรคก้าวไกลที่อาจารย์ศิโรตม์ฉายมาเมื่อสักครู่นี้เลย คือความเศร้าหมอง ผมถามพวกเขาว่าพวกคุณรู้สึกอะไร พวกคุณรู้สึกอะไรอยู่ เศร้าเศร้ามากค่ะอาจารย์ นักศึกษาหญิงคนหนึ่งตอบกลับมา ผมบอกพวกเขาไปว่า พวกคุณคิดว่าคุณแพ้ใช่ไหม เกือบทั้งห้องตอบมาว่ารู้สึกว่าแพ้ ทำไมจะไม่แพ้ล่ะ พรรคที่มีคนเลือกมากที่สุด10 กว่าล้านเสียง ไม่ได้เป็นนายก พรรคการเมืองที่พูดถึงการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางสังคม พูดถึงความเสมอภาค พูดถึงค่านิยมที่คนเท่ากัน พูดถึงการเอาทหารออกจากการเมือง พูดถึงระบบบำนาญถ้วนหน้าของประชาชน ไม่ได้เป็นรัฐบาล พรรคการเมือง ที่พูดถึงความเหลื่อมล้ำ พรรคการเมืองที่พูดถึงการคงสภาพความเหลื่อมล้ำต่ำสูง เหมือนกับเมื่อ200 ปีก่อน กำลังจะได้เป็นรัฐบาล พรรคการเมืองที่มีคนเลือกไม่ถึงล้านเสียง ก็จะได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงสำคัญ อีกมากมาย เราแพ้ชัดๆอาจารย์ เราแพ้ แต่สิ่งที่ผมตอบกลับกับพวกเขาไปก็คือ พวกคุณชนะ พวกคุณชนะแน่นอน อาจจะไม่ได้ชนะตามมาตรวัดของพวกคุณ แต่พวกคุณชนะตามมาตรวัดของผม ผมอายุยังไม่เยอะครับ ผมอายุปีนี้ 38 ปีเท่านั้น ผมผลักดันเรื่องรัฐสวัสดิการมาตั้งแต่อายุ 19 ก็คือครึ่งชีวิตของผมพอดี แต่ผมไม่เคยมีความรู้สึกว่าผมชนะเลย ไม่มีเลยนะครับ ผมไม่เคยรู้สึกว่าผมชนะ แต่ผมบอกกับนักศึกษาว่าพวกคุณจำได้ไหม เมื่อปี 2563 เด็กม.5 ที่มหาสารคามปราศัยเรื่องรัฐสวัสดิการ พวกคุณจำได้ไหม เด็กมหาวิทยาลัยจากปัตตานีพูดเรื่องความเท่าเทียมกัน คนจากเหนือสุดถึงใต้สุด คนที่ยากจนข้นแค้น <coughs> แสนลำบาก คนที่เป็นหนี้กยศ. คนที่ไม่มีต้นทุนอะไรเลย คนอย่างพวกคุณ กล้าที่จะออกมายืนยันในสิ่งที่ควรเป็นของประเทศนี้ ในสิ่งที่คนรุ่นผมและคนรุ่นก่อนหน้าไม่กล้าที่จะทำ คนรุ่นก่อนหน้าไม่กล้าที่จะทำหรือทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จ แต่พวกคุณได้นำมันกลับมา นำจิตสำนึกของ14ตุลา นำจิตสำนึกของ6ตุลานำจิตสำนึกของพฤษภาธมิฬนำจิตสำนึกของปรีดีพนมยงค์นำจิตสำนึกของเทียนวันนำจิตสำนึกของคนหลายรุ่นที่ทั้งยังมีชีวิตอยู่ ล้มหายตายจากไปคุณได้นำกลับมาเมื่อ3ปีก่อนพวกคุณจำได้ไหม การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ชัยชนะของพรรคก้าวไกลในการเลือกตั้ง ไม่ได้เกิดขึ้นจากยุทธศาสตร์ที่สูงส่งแต่เกิดจากการเปิดสวิตช์ของคนรุ่นใหม่ เมื่อปี 63 64 ที่ผ่านมาที่กล้าที่จะพูดตรงๆ กล้ามากกว่านักการเมืองที่มีเงินเดือนแสนอยู่ในสภา เด็กๆที่ผมรู้จักเงินเดือน 2,000 3,000 บาท ทำงานพาร์ทไทม์ ว่างเว้นก็ไปม็อบว่างเว้นทำกลุ่มศึกษาว่างเว้นเขียนบทความว่างเว้นสนทนากับผู้ยากไร้ จนทำให้การเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้น พวกคุณชนะ และการต่อสู้จากนี้ไป มันไม่ใช่เป็นเรื่องของก้าวไกลเพื่อไทยก้าวไกลพลังประชารัฐ ก้าวไกลรวมไทยสร้างชาติหรือว่าพรรคอื่นๆต่อไปนี้ ไม่ว่าคุณจะชอบหรือชัง มันคือการต่อสู้ของคนข้างบนกับคนข้างล่าง และช้าหรือไว จะช้าหรือจะไว พวกคุณก็จะชนะ ผมอาจจะไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาของผม แต่พวกคุณจะได้เห็นและจะได้ใช้ชีวิตกับมัน ทุกท่านครับ ผมเกริ่นมาอย่างยาวนานนี่คือเรื่องราวของเช้าวันนี้เท่านั้น ของการต่อสู้ของคนรุ่นใหม่ที่ปรารถนาสังคมที่เสมอภาค ก่อนที่ผมจะคุยเรื่องความเหลื่อมล้ำรัฐพันลึก ที่ตอกย้ำที่ผมได้เตรียมมา มีคำขอของลูกศิษย์ผมคนหนึ่ง เขาบอกผมว่าถ้าอาจารย์มีโอกาส ที่จะพูดเรื่องรัฐสวัสดิการที่ไหน ให้คนที่พอจะมีอำนาจฟัง ที่ผมไม่สามารถที่จะไปพูดคุยกับพวกเขาได้ ให้อาจารย์ยกตัวอย่างชื่อผม เอ่ยชื่อเอ่ยนามสกุลผมด้วยชื่อจริงนามสกุลจริงทุกครั้ง ให้พวกเขาตระหนักว่า มีคนอย่างผมอยู่ในโลกใบนี้ ผมจึงขออนุญาตเอ่ยชื่อเขาอีกครั้งหนึ่งครับ เขายังมีชีวิตอยู่ มีความสุขดีนะในฐานะคนส่วนใหญ่ของประเทศนี้ที่ยากจนและเป็นหนี้แต่ก็ยังมีความสุขลูกศิษย์ผมคนนี้ชื่อยามารุดดินทรงศิริ ใช้ชีวิตที่จังหวัดยะลาเป็นคนมุสลิมเกิดในครอบครัวบ้านที่ค่อนไปในทางยากจน ชีวิตของยามารุดดินเกิดมาโดยชะตากรรมที่เหมือนกับคนส่วนใหญ่ของประเทศนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ยากจนที่อยู่นอกเขตเทศบาล จะมีเพียงแค่ 4% เท่านั้น ที่จะมีโอกาส ได้เรียนมหาวิทยาลัย แต่ว่าพ่อแม่ของยามารุดดิน ลุงป้าน้าอา พยายามใช้เงินทุกอย่างที่มี ใช้เครดิตทุกอย่างที่มีในการหยิบยืมเงินของผู้คนในหมู่บ้านในชุมชนจนสามารถทำให้เขาเข้าเรียนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้ <coughs> เขาตั้งใจเรียนครับ เรียนจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งแต่ก็เช่นเดียวกันเขามีคดีติดตัวมากมาย เมื่อปีที่แล้ว เขาทำงานกับศูนย์วิจัยรัฐสวัสดิการที่ผมดูแลอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สิ่งหนึ่งที่เราทำคือเราเอาข้อเสนอต่างๆไปยื่นให้พรรคการเมืองต่างๆสิ่งที่เขาประสบพบเจอคือ สำหรับผมมันจะเป็นเรื่องปกติ พรรคการเมืองต่างๆเอาเอกสาร ที่ยามารุดดินทำ พูดถึงความจำเป็นที่สังคมนี้ต้องเสมอภาค พูดถึงความสำคัญของเงินบำนาญพูดถึงความสำคัญของการเรียนมหาวิทยาลัยฟรี พูดถึงความสำคัญที่คน จะต้องไม่เป็นหนี้กยศ.หลายพรรคการเมืองเอาเครื่องคิดเลขมาแล้วกดให้ดู แล้วบอกว่า เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ยามารุดดินมากล่าวกับผมสั้นๆแล้วก็บอกว่าตลกดี คนเหล่านี้เรียนจบฮาร์วาร์ดก็ดี เรียนจบมหาวิทยาลัยชิคาโก เรียนจบออกฟอร์ดเรียนจบเคมบริดจ์ เห็นโลกมามากกว่าผม ชีวิตของผมนอกจากยะลาและธรรมศาสตร์ผมก็ไม่เคยเห็นอะไรเลย แต่ผม ยังเห็นความเป็นไปได้ของโลกใบนี้ มากกว่าพวกเขา ยามารุดดินบอกผมว่า เขา เห็นว่า ชีวิตของคนสำคัญกว่าตัวเลข และนี่คือหลักการที่ผมจะ พูดต่อไปนี้ว่า เราอยู่ในสังคมที่ชนชั้นนำแอบอ้างตัวเลข แอบอ้างความเป็นไปไม่ได้ในหลายมิติต่างๆแต่พวกเขาไม่เห็นชีวิตคน พวกเขาไม่เห็นว่า เมื่อใดก็แล้วแต่ ที่พวกเขาตัด คน5 ล้านคนออกจากระบบบำนาญถ้วนหน้า มันคือส่งผู้สูงอายุนับหมื่นคนเข้าสู่ความซึมเศร้า การฆ่าตัวตายและการเสียชีวิต พวกเขาพร่ำบอกในสภา ว่าพวกเขาต่างล้วนปรารถนาดีต่อประชาชนแต่เรื่องง่ายๆในการดึงงบประมาณกองทัพมาเป็นเงินบำนาญ ในการเลิกบรรจุนายพลแล้วก็บรรจุพยาบาลและครูอนุบาล พวกเขากลับไม่ทำ และพวกเขาก็ตามมาด้วยสิ่งเหล่านี้ ในการบอกว่า ประเทศไทยเรายังไม่พร้อม ทุกท่านครับ ในตลอดการขับเคลื่อนเรื่องรัฐสวัสดิการ ในช่วง10 กว่าปีที่ผ่านมาในประสบการณ์ของผมนั้น สิ่งหนึ่งที่ผมประสบพบเจอ คือการที่อธิบายมาหลายครั้งว่าประเทศไทยเราไม่พร้อมสำหรับความเท่าเทียม ไม่พร้อมสำหรับการดูแลประชาชน เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องใหม่เป็นเรื่องของฝรั่ง เป็นเรื่องของที่อื่นอาจจะเป็นสิ่งที่ดีก็ได้นะ แต่คงยังไม่เหมาะกับสังคมไทย แต่ทุกท่านครับผมอยากชวนให้ทุกท่านคิดตามว่าวาทกรรมการที่บอกว่าคนไทยไม่พร้อม ถูกสร้างขึ้นมา เพราะอะไร ย้อนกลับไปหลายร้อยปีก่อนครับ ในยุคทาส ชนชั้นนำก็บอกว่าทาสไม่พร้อมที่จะมีชีวิตอิสระ ในยุคสังคมเกษตรกรรม เจ้าที่ดินก็บอกว่าชาวนาไม่พร้อม ที่จะมีที่ดินเป็นของตัวเอง ในยุคอุตสาหกรรม เจ้าของโรงงานก็บอกว่าลูกจ้างไม่พร้อมที่จะกำหนดค่าจ้างด้วยตัวเอง แม้จะอยู่ในยุคเทคโนโลยีดิจิทัลเราก็ยังเต็มไปด้วยคำว่าไม่พร้อมต่างๆยังไงก็แล้วแต่ วาทกรรมคำว่าไม่พร้อมนี้กลับทิ้งให้คนจำนวนมากยากจนสิ้นหวังทำงานหนักและเป็นหนี้ แต่ในขณะเดียวกันนโยบายต่างๆที่จะส่งเสริมความมั่งคั่งให้แก่พวกเขา นโยบาย BOI เพื่อลดหย่อนภาษีจำนวนมากมายมหาศาลมูลค่ากว่า 200,000 ล้านบาทไม่เคยต้องมีการวิจัยว่าพร้อมหรือว่าไม่พร้อม พวกเขาสามารถทำได้ทันที เลื่อนขั้นนายพล เพิ่มจำนวนฐานประจำการ พวกเขาไม่เคยต้องคิดคำนึงว่าพร้อมหรือว่าไม่พร้อม นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ แต่พวกเขามักจะบอกอยู่เสมอว่าคนไทยไม่พร้อมเลยสำหรับการมีชีวิตที่ดี คนไทยไม่พร้อมเลยสำหรับการเรียนมหาวิทยาลัยฟรีไม่พร้อมเลยสำหรับการที่จะมีเงินเลี้ยงเด็กถ้วนหน้าไม่พร้อมเลยที่จะมีเงินบำนาญไม่พร้อมเลยที่เราจะอยู่ในสังคมที่เสมอภาค มักจะมีเรื่องที่สำคัญกว่าอยู่เสมอ ผมมักจะคุ้นชินกับคำอธิบายว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีนะแต่ว่า มันไม่ใช่เรื่องที่สำคัญ ทุกท่านครับ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงการคลังพูดเรื่องสังคมผู้สูงอายุมาหลายปี จัดเสวนาใหญ่โต ในโรงแรม5ดาว มีงานวิจัยเรื่องนี้มากมาย แต่พอมีเรื่องเบี้ยผู้สูงอายุวางอยู่ตรงหน้าพวกเขากลับเมินเฉย เงียบ แล้วก็ไม่พูดอะไร และพูดสั้นๆว่าประเทศนี้มีอย่างอื่นต้องทำ เราดูแลคนแก่ไม่ได้ก็ต้องเก็บเงินไว้ดูแลเด็ก เราดูแลคนแก่ไม่ได้ก็ต้องเก็บเงินไว้ให้เด็กได้เรียนหนังสือ ถ้าเอาเงินมาดูแลคนแก่หมด แล้วประเทศเราจะพัฒนาได้อย่างไร เรื่องนี้น่าสนใจนะครับกับคำอธิบายเหล่านี้แต่จากประสบการณ์ของผม ในการเตะถ่วงหรือปฏิเสธการเกิดขึ้นของสวัสดิการต่างๆมีงานวิจัยของนักศึกษาผมคนหนึ่งซึ่ง ท่านอาจารย์ศิโรตม์ก็เคยมีโอกาสเป็นกรรมการเรื่องนี้น่าสนใจมากครับ บ่อยครั้ง ที่คนที่คุมอำนาจในกระทรวงคุมอำนาจในนโยบายต่างๆมักจะมีเหตุผลที่สวยงามอยู่เสมอว่าเรื่องใดควรทำและเรื่องใดไม่ควรทำและเรื่องที่พวกเขาควรทำก็ดูเหมือนจะฟังดูสมเหตุสมผลอยู่ทุกเมื่อ แต่แท้จริงแล้ว คนที่ปฏิเสธ การจัดสวัสดิการให้แรงงานข้ามชาติ ก็คือคนกลุ่มเดียวกัน กับที่ปฏิเสธการจัดสวัสดิการให้แก่แรงงานไทย คนที่ต่อต้านการดูแลผู้สูงอายุ ก็คือคนกลุ่มเดียวกัน กับการที่ต่อต้านสวัสดิการการดูแลเด็ก กลุ่มคนที่ต่อต้านความหลากหลายทางเพศ ก็คือกลุ่มคนเดียวกันกับที่ต่อต้านสิทธิลาคลอด เพราะฉะนั้นความจริงแล้ว ไม่มีหรอกครับ เรื่องบังเอิญที่ว่ามันมีอะไรที่สำคัญกว่าสำหรับประชาชนพวกเขาไม่เคยเห็นประชาชนสำคัญ ไม่เคยเห็นประชาชนสำคัญอยู่ในสมการของพวกเขา เคยมีพรรคการเมืองไหนไหมครับ ที่หาเสียงว่าเมื่อชนะเลือกตั้งจะตัดสวัสดิการผู้สูงอายุ ไม่มีครับ จากขวาสุดสู่ซ้ายสุดไม่มีพรรคการเมืองไหนหาเสียง แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้น นโยบายนี้ กลับกลายเป็นนโยบายแรกที่ได้ทำก่อนที่จะมีรัฐบาลเสียอีก อะไรที่ทำให้พวกเขา เสียดายเงินไม่กี่หมื่นล้านบาทเศษสตังค์ของงบประมาณรายจ่ายประจำปี ไม่ใช่เรื่องการประหยัดงบประมาณเพื่อประชาชนอย่างอื่นหรอกครับ ผมสรุปง่ายๆจากประสบการณ์ของพวกเขาจากผม ที่มองพวกเขามาหลายปี พวกเขาเพียงแค่กลัวความเท่าเทียมเท่านั้น มีความบังเอิญหลายอย่างที่พวกเขาอ้างว่าไม่มีข้อมูลที่เพียงพอในการที่จะจัดสวัสดิการให้แก่ประชาชน เป็นโชคร้ายของเราที่ระบบฐานข้อมูลของเราไม่ดีแต่ฟังแล้วก็ดูน่าตลก เพราะประเทศสวัสดิการหลายประเทศทั่วโลกสามารถเดินหน้าเข้าสู่สังคมที่เท่าเทียมได้ก่อนที่เราจะมีคอมพิวเตอร์เสียอีก ถ้าปรีดีพนมยงค์ต้องคำนึงถึง Big Data หรือฐานข้อมูลที่เพียงพอ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองได้หรือไม่ ไม่ครับ แท้จริงแล้ว เรามักจะไปกังวลอะไรต่างๆ นักวิชาการ นักเศรษฐศาสตร์เทคโนแครตที่รับใช้กลุ่มอำนาจนิยมและคงความเหลื่อมล้ำไว้ มักจะกังวลอยู่เสมอว่าเวลาที่เราต้องเพิ่มครูอนุบาลเพิ่มนางพยาบาล เพิ่มนักเทคนิคการแพทย์ เพิ่มขนส่งสาธารณะ สิ่งเหล่านี้จะคุ้มไม่คุ้มใช้งบประมาณอะไรเท่าไหร่ พวกเขามีคำอธิบายออกมาเป็นไฟล์ Excel sheet เป็นพันหน้า แต่เมื่อใดก็แล้วแต่ที่กระทรวงกลาโหมของงบประมาณสัก 4,000 ล้าน ก็ขอเพียงคำอธิบายสัก 2-3 หน้าก็เพียงพอ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากย้ำตรงนี้ครับ มันไม่ใช่เรื่อง ความบังเอิญ ไม่ใช่เป็นเรื่องขาดความเข้าใจที่เรายังอยู่ในสังคมที่เหลื่อมล้ำนี้ แต่มันคือความอำมหิตของชนชั้นปกครอง ที่ต่อให้ เรามีข้อมูลวิจัยมากมายขนาดไหน ที่ต่อให้เขาเตรียมกฎหมายที่พร้อมพรั่งขนาดไหน พวกเขา ก็ไม่อนุญาต ให้พวกเราเท่าเทียม กันได้อยู่ดี พวกเขาไม่ได้มีปัญหาครับ กับการช่วยเหลือคนยากจน ผมลองตั้งคำถามง่ายๆถ้าเกิดว่า ผม แจกข้าวกล่อง100กล่องให้คนยากไร้ เขาคงจะหาว่าผมเป็นพระโพธิสัตว์ เป็นนักบุญมาโปรดแต่ถ้าผมเรียกร้องว่า ให้ผมล้างหนี้กยศ ผมขอล้างหนี้กยศให้เด็ก3ล้านคนทั่วประเทศ ผมขอเงินบำนาญถ้วนหน้า 3,000 บาทให้ผู้สูงอายุ11ล้านคน ขอเงินเด็กถ้วนหน้า ให้แก่เด็กทุกคนที่เกิดมาไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติศาสนาหรือชาติกำเนิดแบบใด ผม จะกลายเป็นคอมมิวนิสต์ อาจารย์ธงทองอาจารย์สุรชาติก็ยังอาจจะสงสัยว่าคำนี้ยังมีคำเรียกอยู่หรือ ยังมีอยู่ครับ และพวกเราก็ยังคงเป็นปีศาจร้ายของพวกเขาอยู่ทุกยุคทุกสมัยเปลี่ยนคำพูดเปลี่ยนคำวิจารณ์ไปบ้างแต่ก็ยังเป็นคำที่ผมถูกกล่าวหาอยู่เสมอ ข้าวกล่อง100กล่อง เป็นโพธิสัตว์ แต่ล้างหนี้ให้คน5ล้านคนคือคอมมิวนิสต์ นี่คือการถอดบทเรียน จากประสบการณ์การเรียกร้องของผม สุดท้ายครับสิ่งที่ผมอยากย้ำให้ทุกท่านเห็น พวกเขาอยู่ในสังคมนี้กันได้อย่างไรชนชั้นนำของเรา ชนชั้นนำที่อยู่ในสังคมที่เหลื่อมล้ำมากๆมีความแตกต่างทางชนชั้นมาก มากมายมหาศาลพวกเขาอยู่ได้อย่างไร พวกเขามีเพียงแค่หยิบมือเดียว พวกเขามีโอกาสในสังคมที่เหลื่อมล้ำที่เต็มไปด้วยคนยากจน พวกเขาสร้างค่านิยมที่บูชาคนรวยทำให้พวกเรารู้สึกใกล้ชิดกับพวกเขา ผมเคยตั้งคำถามว่า ทำไมคนส่วนมากถึงเห็นใจคนรวย มากกว่าที่จะออกมาปกป้องคนจนด้วยกัน บางทีก็จะเป็นวาทกรรมที่พวกเขาสร้างขึ้นมาว่าถ้าเราทำงานหนักมากพอเราก็จะสามารถเป็นแบบพวกเขาได้ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่หรอกครับ คนรวยกับคนจนใกล้ชิดกันในแง่ของศีลธรรม คนรวยหรือว่ากลุ่มชนชั้นนำทางเศรษฐกิจพวกเขารักคนจนเพราะคนจนเป็นทั้งแรงงานเป็นผู้ผลิตอาหารให้แก่พวกเขาเป็นผู้บริโภคในธุรกิจของพวกเขา พวกเขาทำงานแล้วก็บริโภคในอุตสาหกรรมของพวกมหาเศรษฐี ชนชั้นนำรักคนจนมากเขาไม่ได้รังเกียจคนจนพวกเขาเอ็นดูและก็เมตตาแต่พวกเขารังเกียจความจน พวกเขารู้สึกกับคนจนได้เหมือนกัน เหมือนกับเรื่องราวในละครหลังข่าวที่มีเรื่องชวนเศร้ามีเรื่องโศกนาฏกรรมมีตอนจบเมื่อละครม่านของละครปิด โทรทัศน์หรือหนังสือถูกปิดลงพวกเขาก็ไม่สนใจคนจนอีกต่อไป แต่พวกเขารังเกียจความยากจน พวกเขาจึงสร้างกำแพงที่สูงมากขึ้นไม่ได้ป้องกันคนจนแต่ป้องกันความยากจนป้องกันอาชญากรรมป้องกันความสิ้นหวังจะระบาดเข้ามาอยู่ในครอบครัวของพวกเขา พวกเขาเนรมิตโรงเรียนนานาชาติหลังคาแพงโรงพยาบาลเอกชนที่หรูหราบ้านชานเมืองที่ใหญ่ราวกับวังงานเลี้ยงที่เต็มไปด้วยผู้คนชนชั้นสูงทั้งหมดเพื่อกั้น ความยากจน ไม่ให้ไต่ข้ามกำแพงมา แต่พวกเขาก็รู้ดีว่าทุกกติกามีข้อยกเว้น พวกเขาสร้างกติกาขึ้นมามากมาย แต่ทั้งหมดนี้ก็ให้พวกเขาสามารถที่จะควบคุมคนในสังคมนี้ต่อไปได้ ความมั่งคั่งของพวกเขาไม่เคยเพียงพอ อุปมาเหมือนกับว่าพวกเขาเก็บเงินไว้ในคลังขนาดใหญ่ ที่เราจินตนาการไม่ออกเลยว่าเงินมากมายของพวกเขาที่ซุกไว้ ในส่วนที่ลึกที่สุด ของตู้เซฟจะถูกเอามาใช้เมื่อไหร่ ที่ดินแปลงไหนที่พวกเขากว้านซื้อมาท่ามกลางผู้คนไร้บ้านและเหน็บหนาวที่ไม่มีที่ซุกหัวนอนที่ผู้คนต้องเป็นหนี้มหาศาล ธุรกิจการศึกษาที่สร้างความมั่งคั่งให้แก่พวกเขา แต่ยังมีเด็กมากมายที่ต้องกู้กยศ.
กำไรและเงินปันผลของพวกเขามากมายเทียบเท่ากับรายได้ของคนที่ทำงานทั้งชีวิต แต่คนเหล่านี้ไม่เคยพอ ความรวยและเงินทองนำสู่อำนาจ อำนาจที่ทำให้พวกเขาร่ำรวยมากขึ้น และทำให้พวกเขามีอภิสิทธิ์มากขึ้นอีก พวกเขาจึงหยุดรวยไม่ได้ แต่ถ้าถามพวกเขากลับไปว่าพวกเขารวยเพื่ออะไร พวกเขาอาจจะลืมไปแล้ว พวกเขาอาจจะลืมไปแล้ว ว่าแรงงานสร้างปราสาทแต่ถูกทิ้งไว้อยู่ในสลัม ผู้ใช้แรงงานสร้างความมั่งคั่งมหาศาลแต่ถูกทิ้งไว้อยู่กับความยากจน ความร่ำรวยของผู้คนในประเทศนี้เป็นความวิตถาร พวกเขาสะสมอย่างไม่สิ้นสุด แต่ทุกท่านครับ ความรวยของพวกเขากลับทำให้พวกเขามืดบอด และผมค่อนข้างมั่นใจ ว่าพวกเขาจะพ่ายแพ้ พวกเขาน่าเวทนามากขึ้น เพราะเขาไม่ตระหนักว่าอำนาจของคนธรรมดา เสียงของคนธรรมดาที่สร้างโลกนี้ขึ้นมา เสียงของคนธรรมดาที่ยืนยันว่าคนเท่ากันจะมาถึง เสียงของเด็กธรรมดาที่ไร้อำนาจ ที่กล้าหาญที่จะต่อสู้และเดิมพันทุกอย่างที่เขามี เพื่อให้ประเทศนี้เป็นรัฐสวัสดิการ สุดท้ายครับทุกท่าน เป็นคำพูดหนึ่งของเด็กอายุ 18 ที่ผมมีโอกาสได้คุยกับเขาในวันที่เขามาเป็นนักศึกษาวันแรก ยังก้องอยู่ในหัว เขาบอกกับผมว่าหนูรู้ว่าคนอย่างหนูไม่มีปัญญาย้ายประเทศหรอก เงินค่าตั๋วเครื่องบินจะมาจากไหน ภาษาอังกฤษก็ไม่เก่ง แต่เธอบอกผมว่าเธอมั่นใจว่าเธอมีปัญญาทำให้ประเทศนี้เป็นรัฐสวัสดิการ และเพราะพวกเราเป็นมนุษย์ครับ ที่เราสามารถเจ็บปวดกับผู้คนคนอื่นได้ เราไม่ต้องท้อง และเราต้องอยากให้มีการลาคลอด 180 วัน เราไม่ต้องมีลูกเรียนมหาวิทยาลัย เราถึงอยากให้เรียนมหาวิทยาลัยฟรี เราไม่ต้องมีพ่อแม่ที่แก่เฒ่าที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงที่เราอยากให้มีเงินบำนาญถ้วนหน้า เพราะเรายังเป็นมนุษย์ที่เรายังเจ็บปวดกับผู้อื่นได้ และเราคู่ควรกับสังคมที่เสมอภาคกว่านี้ คู่ควรกับรัฐสวัสดิการ ขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับผม